แล้วพับขาเก่งร้องเพลงกันดีไหม
อะไรนะ
แล้วพับขาเก่งขึ้นร้องเพลงกันดีไหมอ่ะผมลองเดี๋ยวผมลองพับให้ดู
พับทำไมเนี่ย มันเหมือนจะไปเล่นเตะฟุตบอล
เรามาในสายแปลก เรามาในสายแปลกแล้วไม่เป็นไร ขนาดผมชอบทอมมันก็แปลกแล้วไง
โอ๊ย จะพับขึ้นทำไมเนี่ย มันสีเดือเด้เฮ้ย พอแล้วพอแล้วมันสีเดือ
ไปโต๊ดบอก
ว่าแล้ว เอา
เดี๋ยว
มาเฉลยสิมันเป็นยังไงวันนั้นน่ะ อ้าวลุกขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมพับให้เดี๋ยวคุณก็เฉลยคำนั้นไป
คำไหน
คำนั้นไง
โอเค
คำที่คุณกระซิบบอกหูผมอยู่ที่เหนือน่ะ
คำในวันนั้นที่กระซิบบอกอยู่ไหนนะ
อยู่ที่เหนือน่ะ
อยู่ไหนนะ
เด้เหนือ
ไหนนะ
โอ้ย
คนอะไรวะหูหอมหอม วันนั้นนะครับนุกจะบอกตรงๆเลยว่าวันนั้นอ่ะนุกพูดเลยก็ได้วันนั้นนุกบอกกระซิบปายนะครับ
เอา เดี๋ยวผมใบให้พี่เขาไปแล้วหนึ่งคำ
ครับ
คำว่าไผ่
โอเค นุกกระซิบปายว่าเปิดตัวเถอะนะ
มันไม่มีคำว่าไผ่
นะ
มันไม่มีคำว่าไผ่
ไม่มีหลักฐาน นุกบอกว่าเปิดตัวเถอะนะเราคบกันมานานแล้วนุกว่าอย่างงี้นุกก็เลยอยากให้เปิดตัว เอา
เออใช่มันเป็นสามพยางค์
ขอบคุณครับ อะไรนะ
มันเป็นสามพยางค์
เปิดตัวนะ เอาสั่นไผ่ตดไผ่ตดไผ่ตดมา โอเคไป มือนั้นนุกกระซิบไปบอกว่าไผ่ตดมาตึงเวทีนั่นน่ะ นุกเหม็นตดเมื่อนั้น ครับผมเหม็นตดครับพี่วันนั้นผมเลยถามไปว่าไผ่ตดมา เออ เอา มาความจริงมันวะ แต่ถ้าคำโกหกเราคบกันนะหรือว่าเราเปิดตัวกันนะอันนี้คือคำโกหกนะแต่ก็ไม่ใช่โกหกหรอกนุกก็คิดจริงๆนุกก็รักเขาจริงแหละ ไม่ต้องกรีดก็ได้นะเพราะนุกพูดทุกคอนเสิร์ตเลยแบบเนี้ย
เออ
แต่ถ้าเกิดปายเขาพูดอ่ะเอาผมถามคุณจริงๆคุณ
อะไร
ไม่มีความรู้สึกที่รู้สึกดีกับผมหน่อยเลยเหรอ
หึ
ไม่มีความรู้สึกดีกับผมหน่อยเลยเหรอ โอ้ยอย่าบอกไทยไรเลยถูกเว้ย
บอกเล่าดิ
เจ็บโบกลิ้นเว้ย
ครับ
ฮะ
น้องหมีมีชื่อด้วยอ่ะ
โอเค หูซึกดีกับพ่อมาด้วยนี่
อะ
นิดนึงกับบ่มีติ
นิดนึงว่ะ
ครับ
เออ
เอา
เขินอ่ะ
เรียกว่า นิดเอานิดนึงครับบ่
ว่าออกแล้ว พูดไม่ออกเขารู้สึกอยู่ข้างในไง
เอางี้
เอาไง
นุกจะถามพี่เบสว่าพี่เบสเป็นคนที่ใกล้ชิดพวกเราที่สุดอยากให้พี่เบสพูดว่า
อ่ะ
ปายมีความรู้สึกกับนุกมากขนาดไหนเอาพี่พูด เอ้าไม่จะ <laughs> ขอโทษ
โอ้ ยไปเบิดแล้วสมองอ่ะ
ขอโทษ
มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ไง มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในนะครับ อ่ะเล่นเองเลยไป
อันนี้คืออาจารย์เวสประสบอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ ล่ะ
อะไร
ใช่ด้วยป่ะ ผมมองตารู้เรื่องเลย
ผมพูดเรื่องคุณอยู่ไม่ใช่พูดเรื่องผม
อ๋อ
ไป
เดี๋ยว
ไป
อ่ะ
อย่าไปว่าพี่เขา
ขอบคุณครับ
เขาแค่อยู่ด้วยกันทุกวันเฉย
ลูกเอ้ยเมื่อวานก็ถือเรียนเราวันนี้มาถือเรียนอยู่เตะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้สายแน่นน่ะเวลายางเขาออฟฟิศ เฮ้ยเฮ้ย
ลุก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  ย่ำไอ้บ่อยู่บ่ไปเด้
แมน
ย่ำไอ้บ่อยู่บ่ไปแต่มือได้อายุนี่ไปรถ
เพิ่ นนี้กันเวลาพี่สายแนนจะมานะนางถ่ายอยู่โซฟาเลย ไอ้เบี้ยไปใส่ไอ้มันไอ้อยู่นี่นะสอบเพลงตัว นั่งถ่าเขาอะนะ
ก็ ถามงู อยู่ไป
หมูหักหมูแพงหมู
งูนักดนตรีนี่เขาสิมาซ้อม
หักหมูแพงหมู
เออ เดี๋ยว ไม่ต้องพูดเยอะนุกอันนี้คอนเสิร์ตคุณ
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาเรียกหาใครนะ
อะไรนะ
พี่แซค
แซกเหรอ
อ่า
ใส่แซกมานี่สิน้อง
พี่แซคไปไหนเนี่ย
บอกแซกว่าอย่าง
มานี่สิ เอา
เออ
น้องแซก เอา ยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่เอา
ครับ
ทำไมอ่ะเรียกหาน้องแซกทำไมอ่ะ
น่ารักมากเลย
น่ารักมากแซกงานหน้าไม่ต้องมาแล้วนะ
โอ้
จริง
น้องเขาขับรถมาตั้งไกลนั่นน่ะ
เหรอ
จริงๆเขามีคู่หู
เขามีคู่หู
พี่กูไง
ไม่มา
พี่กูไม่กล้ามาเพราะว่าครั้งที่แล้วมด้านถึกจับ
วันนี้ไม่มา น้องชายผมครับเป็นคนที่ทำดนตรีคุมเรามันเจ็บแล้วเขามีเพลงเขาอยู่นะ
ใช่ที่
ฟังสักท่อนไหม ปล่อยลง YouTube แล้วลองให้ฟังสิ สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดแซกกมือให้หน่อยครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนนะฮะ
ยังครับยัง
ฮะ
ผมยังไม่ได้ร้อง
เอาละ
เดี๋ยวผมก็ไปจะมายืนเล่น MV ให้น้องแซกอ่ะตรงนี้
ขอโทษที่ฉันเป็นความสุขให้เธอไม่ได้ ขอโทษหลายๆที่ฉันนั้นไม่เอาไหน ขอโทษทุกการกระทำขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ขอโทษ
หนุกเอ้ย
ขอโทษได้ไหม
นุก นุก
ที่ฉันนั้นเป็นความสุขให้เธอไม่ได้
นุก แต่ละตัวแต่ละตัว เพิ่นบ่เบิ่งมันจะ
ขอบคุณทุกคนนะที่ดูผมเมื่อกี้นะครับ
ฝากเพลงหน่อย ผลงานเพลงนี้เป็นเพราะมากนะครับเพราะมากของน้องชายนะครับผลงานเพลงอะไร
เพราะ หมายถึงร้องเพอ หมายถึงร้องเพอใช่ไหม
ครับร้องเพราะร้องเพราะ
ดี
เพลงหยังเพลงหยัง
ขอโทษที่ฉันครับผมฝากติดตามแล้วก็ไปฟังได้ที่ช่องหลานยายแหม่มนะครับครับผมที่
ขอโทษที่ฉันนะฮะ ล้อมใช่ไหมโอเค
YouTube
โอเค
ขอบคุณครับ
ไปทำงานต่อไปเด้อ
ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย
โอเคโอเคจุ๊บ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 
มา โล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 โอ้ยถึงเวลา
ขอโทษที่ฉันเป็น
อะไร
เอาละ
มันนี่บ่ได้ห้องเพลง
สิบนี่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยพอถึงคิวไปก็จะถูกตัดเพลงออกไปจนหมดทีนี้โอ้ย
เพราะใครเพราะใคร
เพราะนี่แหละ
ไม่ต้องหันไป
เอาไป
เพราะมันเหลือเพลงเดียวแล้ววันนี้
มันเบาหลายตัว
เออเอา
โอ้ย
แม่งเมียวมาขี่ดอกเบิร์ดแล้วติ
ขีดออกแล้วน่ะเบิดอ่ะขอบคุณครับ
อาจารย์เม่นขึ้นแล้ว
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอเค เดี๋ยว ขอส่งต่อผลงานเพลงให้กับพี่ๆ FC ทุกคนครับ